คุณลุงชงเขาเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อปี 27 เนี่ยป่าชายเลนเนี่ย ตอนนั้นโดนกว้านซื้อหมดเลย แล้วก็นำไปทำเป็นอุตสาหกรรมก็คือแบบเลี้ยงพวกสัตว์น้ำพวกกุ้งอะไรเงี้ยครับ มันเริ่มเดือดร้อนปุ๊บเนี่ยชาวบ้านเขาก็เริ่มคิดแล้วว่าจะทำยังไงกันดี เขาเริ่มมีการปลูกป่าชายเลนเพิ่มขึ้นครับ ซึ่งเขาก็ทำมา 20-30 ปีครับ จน วันนี้ผมเห็นแล้วเป็นผืนป่าที่แบบว่า ใหญ่แล้วก็ดู ถ้าเกิดได้ไปอยู่ในนั้นนะคงจะร่มเย็นครับ เพราะว่าผมเห็นมีสัตว์เยอะมาก แล้วก็มี ลิงแสมด้วยที่อาศัยอยู่ในผืนป่าที่ พี่ๆชาวบ้านเนี่ยเขาช่วยกันปลูกขึ้นมาครับ
ออฟก็คิดว่ามันคงจะเป็นกิจกรรมที่ สนุกอย่างเดียว มีแต่ความบันเทิงนะจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ เราคลานอยู่บนกระดานแผ่นนั้นน่ะ เราต้องใส่ใจไปกับมันด้วย เพราะว่า มันมีทั้งโคลน แล้วไหนจะต้องหาหอยแข่งกับเวลาอีกทุกอย่างกดดันเราหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ อย่างลุงลุงป้าป้าที่นี่เนี่ยเขาก็จะแบบเวลาใครมาที่นี่นะเขาจะรักมากเลย เขาจะบอกว่า อยู่ดูแลกันแบบเป็นลูกเป็นหลานเลยอ่ะ มีอะไรเราก็ช่วยๆกันแล้วกันเนาะอะไรเงี้ยด้วยความสุขแบบนี้แล้วก็พอเพียงอย่างนี้นะครับ โดยที่ออฟเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ไม่เคยได้เห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยเนี่ย แค่เห็นก็อบอุ่นใจแล้วครับ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะมีอาชีพในการจับหอยแครงแต่ว่าทำไมเขาถึงไม่แย่งเขาเรียกอะไรไม่แย่งตลาดกันหมายถึงว่า ไม่มีบ้านไหนที่ทำขึ้นมาเป็นแบบ พาณิชย์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าความที่เขาไม่โลภค่ะความที่เขาแบบ อยู่อย่างพอเพียงจริงๆคือแบบ มีกินก็จับมาแบ่งมากินเยอะก็เอาไปขายแบบนี้ค่ะแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องทำจนแบบโห หอยนี่ต้องกวาดให้หมดทะเลตรงนี้ฉันจะต้องแบบเอาไปขายเพื่อให้ได้เงินคือไม่ใช่เลย อยู่อย่างแบบ พอดีพอดีค่ะ
ผมรู้สึกเหมือนกับเขาอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ๆครอบครัวใหญ่ๆที่แบบว่าอย่างที่เขาพูดกันว่า การที่ผมจะมาเนี่ยผมต้องไปรายงานตัวกับผู้ใหญ่บ้านก่อนว่าเฮ้ย มีคนเนี่ยกี่คนเนี่ยมาที่นี่แล้วมานอนที่บ้านของลุงเด๋อเนี่ยเขามาเจอแบบนี้มันก็รู้สึกว่าแบบว่าคนเราเนี่ยแบบ จะมีความสุขเนี่ยบางทีมัน ไม่ได้อยู่ที่สิ่งรอบกายทีเดียวหรอกไม่แน่คือชีวิตของแบบ ลุงเด๋อหรืออะไรเงี้ย อาจจะมีความสุขกว่า พวกผมหรือหลายๆคนที่อยู่กรุงเทพก็ได้
ผมเชื่อว่าทุกคนไม่สามารถจะทำให้มันแบบพอเพียงได้เหมือนคุณลุงหรอกแต่อยู่ที่ว่า เด็กในกรุงเทพอาจจะเป็นเด็กวัยรุ่นหรืออะไรเงี้ยถ้าได้ดูหรือได้ฟังนะผมอยากจะบอกว่าการทำทุกอย่างให้มันพอเพียงเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราเอามาประยุกต์ใช้ดูแล้วก็มาประยุกต์ใช้กับตัวเองว่าเราควรจะพอตรงไหนและอยู่ในระดับไหนของตัวเองอะไรเงี้ย
เอ้ยถึงเวลา
ยังไงครับพี่
ถึงเวลาแล้วค่ะ นี่ก็เป็นฝีมือนะคะ หอยที่พวกเราไปจับกันมาวันนี้ ก็เนื่องจากวันนี้นะคะ ลุงเด๋อก็ดูแลพวกเรามาอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเผาหอยแล้วก็ทำน้ำจิ้มสูตรอร่อย เพราะว่าเรามีกุ๊กเทวดาซีพี
นี่
ถูกต้อง
คิทเช่นอยู่ตรง
ไงเราใช่
ครับ
นี้
ใช่ใช่กุ๊กเทวดา
แต่ว่าเนี่ย เขาเรียกอะไรส่วนประกอบก็ต้องเป็นของคุณลุงครับที่มีแต่ว่าเดี๋ยว
อ่ะ
ค่ะ
เราจะปรุงแล้วกัน
อ่ะ
ค่ะ คุณลุงกล้าทานไหมคะลุงเด๋
ว่าจะถูกปากหรือเปล่า
ก็คงได้นะ
อ
พวกเราทำกันแล้วคุณลุงทานนะครับ
ลุงครับ
ดูหามา
ปกตินี่ลุงทำอาหารกินเองหรือเปล่าครับ
ฮะ
ป้าบ้างลุงบ้าง
อ๋อ
ครับ
ชอบทำอะไรทานคะ
โอ้ย เมนูเด็ดครับอะไรเอ่ย
หลักๆเลยก็จะเป็นอาหารทะเลครับ เป็นพวกปลาพวกกุ้งมากกว่า
อืม คุณลุงอยู่นี่ทุกวันคุณลุงเบื่อมั้งไหมครับทานหอย
ขอบคุณค่ะ
อะไรครับ ลุงชอบหอยนะ
ใช่ไหม
ลุงชอบหอย
อืม
ผมก็ว่าแล้ว
ผมก็ชอบ
อ่า
เหมือนผมเลย
ผมถามคำหนึ่งว่า
ผมเห็นลุงงมหอยอย่างเก่งอ่ะ
<laughs> ไม่ อยู่ที่ว่า
ฮะ
ชอบหอยเพราะว่าหอยเนี่ยมันทำรายได้ให้กับเราไง
ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
งั้น
เรา
ไม่มัน
ลุงว่าการที่เด็กๆไปหาหอยเนี่ยรู้สึกว่าเหนื่อยไหม
ครับ
เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยฮะ
ตอนนั้นน่ะเหนื่อยมากครับ
มาก
เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยนะฮะ
เหนื่อย
ผมก็เหนื่อยออกกำลังกายอีก
เหนื่อยกว่า
คือใจก็คิดว่าคนที่นี่ทำได้ผมก็ต้องทำได้แต่
ก้มเงยก้มเงยหน้ามืดด้วยลุง
เออ
มันไม่ไหวจริงๆฮะมันเหนื่อยมากๆครับ
อ๋อ เดี๋ยวถ้ายังไงนะพรุ่งนี้จะพาไปดูแหล่งเนี้ยแหล่งพวกหอยพวกเนี้ย
ครับ
แล้วก็มีแหล่งที่มันเป็นมีหอยหลอดด้วยนะ
ครับ
โอ้ยอยากลองดูวิธีจับหอยหลอดนะฮะ
ดอน
แต่ถ้าเราไปพรุ่งนี้จะสบายกว่านี้เยอะเลยไม่ต้องใช้กระดานเลนคือเราจะเดินไปได้เลย
ว้าว
เอออยากเอาแบบนั้น
แล้วพรุ่งนี้เราจะเลอะมากไหมคะ
อ่า
หรือ
กว่าวันนี้
เลอะ
เลอะนิด
หรือเปล่า
ไม่เลอะไม่เลอะวันเนี้ยคือมันจะเป็นที่ดินทรายอะฮะ
เดียวแบบวันนี้
วันนี้ลุงก็บอกพวก
คือตรงเนี้ยมันเป็น
วันนี้ลุง
ผมมาไม่
ดินเลน
บอกว่านิด
วันนี้ลุงก็
เลอะ
เดียว
บอกว่าไม่เลย
เลอะนิดเดียว
นิดเดียว
ก็ลุงก็เลอะนิดเดียวจริงๆอะ
โอ้โห
หมายถึงตัวเองใช่ไหมครับ
โอ้ลุงแจวเรืออย่างเดียวเลยอ่ะ
ใช่ใช่แล้วคนเนี้ย เลอะเยอะเพื่อน
อันนี้
เลอะทั้งตัว
ไปทำถังลุงล้มอะทำถังลุงล้มไปนอนไฮแลตอยู่
อู่ไม่กลับ อู่ไม่กลับ ลุงก็โกรธเลยเห็นไหม
แหลดเลย
ในน้ำเลย
เสียศูนย์ครับ
ทั้งวันนะคะที่ผ่านมาวันนี้นะคะเป็นไงบ้าง
ฮะ
สุดยอด ในการหาหอย
เราก็ได้ ลุงเด๋อก็พาเราไปเรียนรู้นะคะการหาหอยวิถีชีวิตแต่ว่าพรุ่งนี้ก็ยังมีอีกใช่ไหม
ขับเรือ
ยังมีอีกครับ
คะ
ใช่
ที่เราจะเรียนรู้กับที่นี่แล้วก็วิถีชีวิตชาวบ้านที่นี่นะคะ แต่วันนี้เรามีปาร์ตี้เล็กๆของเรากัน
ครับ
ใช่ครับ
ย่อมๆ
ถูกต้องครับ
ซึ่งอร่อยมากด้วยและผมก็อยากกินแล้วด้วยตอนนี้
ใช่ จากที่เหนื่อยมานี่ถือว่าคุ้มนะ
ใช่ครับ
เรานะเผาหอยเลี้ยงลุงเด๋อแต่ว่าลุงเด๋อดูดีทำกับข้าวให้เราเยอะมาก
ใช่
ครับ
งั้นเราอย่ารีรอ
ไม่เกรงใจ
ขอกินก่อนแล้ว
ขอไป
ไม่เกรงใจครับ
กันนะ
ปาร์ตี้ก่อนแล้วกันนะคะแล้วพรุ่งนี้เรามาลุยกันใหม่
ครับ
ใครที่บ้านเห็นก็ไปซื้อหอยแครงซะแล้วก็มากินกับเราโอเค
แล้วก็มาปิ้งกินเอง
คงไม่ตัวใหญ่เท่านี้
กินเถอะพวกเรา
อ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
และก็เสร็จสิ้นไปแล้วล่ะครับสำหรับภารกิจในวันนี้ ที่เหล่า AF ได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวชุมชนคลองโคน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บหอยแครง การทำกะปิจากเคยตาดำน่าจะทำให้เหล่า AF ได้รับรู้ถึงความรู้สึกของชาวชุมชนคลองโคลนได้อย่างแท้จริงเลยล่ะครับ ทำดีให้พ่อดูรวมพลังพ่อเพียงสัปดาห์หน้า ครั้งแรกกับการจับปู
จับปู ง่ายกว่าปอกกล้วยเข้าปาก
และการเรียนรู้วิถีชุมชน จะเลอะเละและลุยแค่ไหน ทั้งหมดหาคำตอบได้ในทำดีให้พ่อดูรวมพลังพ่อเพียง
ลุงมันลึกจังเลย ฟ้าท่านยังไม่เสกให้เจอนางเอกสักคน
แต่มันก็มีเพียงเกาะอยู่
ผักอยู่ไหน
ทำอยู่
หิวแล้วเร็ว
คุ้มค่ามาก